วัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ค่ะชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็ พอดีรับหมามาจากนะคะ บ้านนายดีด็อกนะคะ แล้วก็เลยจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงของลูกค้าของเบนเอง แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์นี้จริงๆ แล้วก็เห็นผลแล้วก็อยากจะเอามาอวดนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เดี๋ยวขอเชิญน้องปอค่ะ นี่นะคะ น้องปอนะคะ คือ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือเป็นคนที่ขายสุนัขนะคะ ในบ้านของนายดีด็อกนะคะ แล้วก็สุนัขน่ารักมาก แล้วก็วันนี้จะมาบอกความสำเร็จถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ย น้องปอหนักเท่าไหร่นะ
หนัก86อะค่ะ
หนัก 86 นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปนะคะ รูปอยู่ทางด้านที่โชว์ขึ้นมานะคะ
อืม
ตอนนั้น 86 คือน้ำหนักเยอะมาก แล้วก็เพราะสาเหตุอะไรถึงอยากลดน้ำหนักคะ
อ๋อตอนนั้นเริ่มปวดหัวเข่าอะค่ะเดินไม่ไหว
ค่ะ โอเค
แล้ว อืม
เราก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะ แล้วก็ เซตแรกที่ให้น้องปอลองทานนี่ทานเป็นเซตตัวไหนเอ่ย
เออจะทานเป็นเซตนี้ค่ะเซตกล่องเขียวเนี่ยค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ
สองตัวนี้มีไอพัสซีกับตัวเนี้ยค่ะ ก็ทานไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก็คือ คู่นี้จะเป็นเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะคะ โดยตรง แล้วก็จะเป็นสินค้าในไทยนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.แล้วก็มีผลข้างเคียงไหมเอ่ย
อืมไม่มีนะคะ
ใจสั่น จะไม่ใจสั่นนะคะ นอนหลับเป็นปกติ แล้วก็ไม่โยโย่ด้วยนะคะ แล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับในการลดน้ำหนักตัวที่มีเกี่ยวกับปัญหาอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับลดน้ำหนักตัวยาก ดื้อยา ทานยาลดความอ้วนมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่ทานเก่ง แล้วก็ไขมันสะสมนะคะ
อ๋อทุกอย่างเลยอะค่ะ
ก็คือต้องบอกตรงๆว่าคือนางอ่ะจะมีปัญหาเพราะว่าเคยทานยาลดความอ้วนใช่ป่ะในคลินิกแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะของคลินิก
แล้วก็เกิดอาการโยโย่ แล้วก็ลดน้ำหนักตัวยาก แล้วบวกกับเป็นคนที่ทานเก่งมาก
ใช่เมื่อก่อนทานวันละ8 มื้ออะค่ะ
ค่ะเป็นคนทานเก่งมากนะคะ แล้วตอนนี้ต้องดูหุ่นนางนะคะ ดูแขนดูขานะคะ ว่าลดลงจริงๆ ตอนนี้ลดไปประมาณเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เหลือ68อะค่ะลงประมาณ20โลได้อะค่ะ
ลดประมาณ20 กิโลนะคะ แล้วก็ พอทานตัวเซตเนี้ยคุมประมาณสัก
2 เดือนได้ประมาณ2เดือนนะคะ
2 เดือนใช่ไหม พอ 2 เดือนปุ๊บก็เลยเปลี่ยนตัวนะคะ แล้วก็พอดีตอนนี้จะเป็นสินค้านำเข้านะคะ แล้วก็ทานดีเหมือนกัน แล้วก็เห็นผล แต่ว่าในเนี้ยผลิตภัณฑ์เนี้ยจะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็มี 30 เม็ดก็คือทานก่อนอาหารเที่ยง 20 นาทีนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ 1-2 แก้วนะคะ แล้วก็พอหลังจาก2 เดือนเนี่ยแนะนำให้นางทานตัวนี้คู่นี้
ทานเป็นแอฟริกันกับราสเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะในผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด 60 เม็ดนะคะ ก็คือสามารถทานได้ก็คือจะคุ้มอ่ะคือก่อนอาหารก่อนทานก่อนอาหารเที่ยง แล้วก็ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่มึนหัวใช่ไหมไม่มึนหัวไม่ใจสั่น
ไม่มึนหัวค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าสองตัวเนี้ยทานแล้วน้ำหนักลงไวขึ้นด้วยอะค่ะ
แล้วก็นอนหลับเป็นปกตินะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักเกิน 5 กิโลเป็นต้นไปเนาะเพราะว่าอ้วนมาก
ใช่เพราะว่าสำหรับ นี่เองที่จากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ยลงได้ประมาณเกือบ20กิโลอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่
ใช้เว
ทานเก่ง อ้วนมากโยโย่ดื้อยาไขมันสะสมต้นแขนต้นขาใหญ่มากเลยตัวนี้รู้สึกจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเซตแรกที่ให้ทานใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้านำเข้านะคะแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มี60 เมตรสามารถทานคุมทานเห็นผลในเซตแรกเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า พอนางเนี่ยลดน้ำหนัก20 กิโลแล้วก็ตอบโจทย์รู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็เลยทานเพียงแค่
ตอนนี้เหลือทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะรู้สึกตอนนี้นางจะทาน
เพราะว่าทานกันดักเอาไว้ไม่ให้กลับไปอ้วนเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะตอนนี้จะทานน้องปอจะทานตัวนี้เป็นตัวเดียวนะคะแล้วก็ส่วนอย่าลืมตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะว่านางจะทานบ่อยมากตัวนี้เป็นตัวผิว
ตัวนี้กำลังจะเริ่มทานนะครับเพราะว่ารู้สึกอยากให้ผิวขาวสวยใส
ตัวนี้ทานมากี่กล่องแล้วเอ่ย
ตัวนี้ทานไป3กล่องแล้วค่ะ
มีชะนีมาทักอะไรบ้างไหม
อ๋อมีคนมาทักว่าผิวเปลี่ยนไปเยอะค่ะก็เลยแบบว่า
ค่ะ
จะมาเอาอีกวันนี้ค่ะ
ก็คือวันนี้ประเด็นหลักๆเลยคือจะมาดูน้องหมาก่อนเพราะว่าเป็นบ้านที่เราเอามาเนอะนางก็เลยจะมาดูแลวันนี้จะเป็นวันครบรอบที่ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ส่วนตัวตะกี้ที่แนะนำเป็นตัวไอกลูตาไทโอนเนี่ยจะเป็นตัวผิวขาวใสลดริ้วรอยนะคะแล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.เหมือนกันนะคะราคาหน้ากล่องเนี่ย ของทุกตัวเนี่ยของในอย.เนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ แต่ว่าซื้อกับเบนซ์เนี่ยจะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่เพียง800 บาทนะคะ สำหรับ800 บาทแล้วก็ส่วน ID Sender ที่ส่งไปให้น้องเพชรปากปลาร้าหน้าเปก็จะอยู่ที่800 บาทเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้น้องเพชรปากปลาร้าหน้าเปจะชอบตัวนี้มากกว่าจะตอบโจทย์ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ก็จะเหลือเพียงแค่800 บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันแต่ถ้า คนที่ตอบโจทย์แบบบอกตรงๆเลยว่าลูกค้าส่วนมากเนี่ยลดน้ำหนักตัวยากดื้อยาทานเก่งไม่ชอบออกกำลังกายคุณแม่หลังคลอดไขมันสะสมต้นแขนต้นขาหน้าท้องเนี่ยแนะนำให้ตอบโจทย์ตัวนี้เลยเซตคู่แอฟริกัน SS คู่กับตัวราสเบอรี่ตัวนี้จัดโปรอยู่แค่เพียง 1,800 บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะ 1,800 บาทแล้วก็สามารถทานได้1 เดือนในทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยทานได้1 เดือนแล้วก็ตอบโจทย์ได้สมบูรณ์ ทีนี้ ทานจริงไหนไหนโชว์หุ่นไหนข่าวว่าเป็นไงบ้างว่าผอมจริงไหมแล้วก็รูปเนี่ยรูปของน้องปอเนี่ยไม่มีการตัดต่อหรือ
ได้ค่ะ
retouch แต่ดั่งใดอันนี้คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักที่เรา เอาน้องหมาเข้ามานะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ให้เขาทานยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกันแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเบนนะคะที่ Benzy Islender BENZZEY ISLENDER นะคะ Benzy Islender หรือ Line ดูในไทม์ไลน์ข้อมูลในไทม์ไลน์หรือสอบถามใน Line ได้เลยนะคะที่ Line Benzy 23 BENZZEY 23นะคะ BENZZEY 23ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะที่รับชมผลิตภัณฑ์นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะไม่ชอบไม่แชร์ก็กดแชร์เยอะๆแล้วกันนะคะก็ยังไงก็ การันตีว่าเห็นผลจริงเห็นผลไวแล้วก็ราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องปอในวันนี้ที่มาดูแลน้องหมาให้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็
ค่ะ
แนะนำสิ่งดีๆบอกต่อกับเพื่อนที่กำลังเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วก็ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงใจไม่ใจสั่นแล้วก็เห็นผลไวนะคะในเซ็ตใน1 เดือนยังไงก็ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย